สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะพามาทำบุญที่วัดป่าภูต้องมนต์นะคะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ โอ้ยบรรยากาศค่ะ สวยงามจังเลยค่ะ ดูตะวันกำลังจะขึ้น วันนี้เราจะไปทำบุญที่วัดป่าภูต้องมนต์นะคะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี โอ้ งามค่ะ บรรยากาศ
ถนนดีมากเพราะไม่มีรถสวนเลย
นี่จะเป็นทางเข้าวัดค่ะ
ป่ามันสำปะหลัง
เออ
สองข้างทาง
สองข้างทางมีแต่ป่ามันสำปะหลัง แล้วก็มีขี้ฝุ่นไงง่อง นี่ทางเข้าวัดป่าภูต้องมนต์ค่ะ ทอุทยานวัดป่าภูต้องมนต์จ้า
ของน้ำ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องงามอย่างดีที่เราจะร่วมสร้างนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ท้าวธนบดี ทรัพย์มงคลเศรษฐีเทพทันใจนะครับ ร่วมกับสำนักทรัพย์มงคลเศรษฐีและเรา ร่วมจิตร่วมศรัทธานะครับ ที่ก็จะสร้างท่านมาประทับนะพ่อแม่พี่น้อง ชาวภูไทยเขาด้วยนะครับเด้อที่มาเยี่ยมยามกันวันนี้นะครับมงคลเศรษฐีเทพทันใจ นะครับ ที่วันนี้ ร่วมจิตร่วมศรัทธานะครับ เพื่อจะนำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส สะ ภะคะวะโต ท่านประธานโปรยดอกไม้ด้วย โปรยมหากฤษณะนันทระนโตโยพฤกษาปัญญาจามจุรีกัน
ปะทะ นังมโนกัมมังปะเนติเตปะทังคินาปะทังคินานิกัตตวานรบันตเต ปะทังคิเน
พระธรณี นารีศรีกัลยา พระมารดาพระเกศางาม ยามยนต์ต้องมนจันทรางามสง
โสภะคะวา ยมราชาโยท้าวเวสสุวรรณโน มรณะสุขังอาสัง
พระเศียรทรงเป็นสีทองคือปู บารมีแผ่คุ้มชู สีวรกาย สีเทาหิน
ใหญ่น้อยใจที่คอยสักการะ ธรรมจตุโลกาบารมีคุ้มเลี้ยง
934
934
67
67
สาธุของท้าวเวสครับ
934 กับ 67